หมดแล้วเหรอเรื่องผีหมดแล้วเหรอ
มี เมื่อวานนี้ ที่หนูค้างไว้ว่า
อืม
เรื่องอะไรนะคำมั่นสัญญาไหม
อ่ะเล่าเลย
อ๋อคำมั่นสัญญาสันติสุขพันตลาด
สายันสัญญาค่ะ
เพื่อให้น่ากลัวเดี๋ยวผมจะเรียกหมามาหอนก่อนนะครับสมชาติมาด่วน บู
โอ้ยป้าเมา ป้าเมา
<laughs> อ่ะเชิญคนไวครับ
เออ
เว้ย โอเค
เรื่องนี้มันเกิดตอนช่วงสมัยประถมค่ะ ตามโรงเรียน
คุณคุยชาติตกใจครับ
ชนบทอันนี้คือไม่มีผีนะคะไม่มีผีไม่มี
อ้าว แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ผีแอะแอะ การให้คำสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อ๋อตอนท้ายนี้โดนฟ้าผ่าตายใช่ไหม
อืม
เพราะว่าถ้าผิดสัจจะคำสาบานจะโดนฟ้าผ่าตายผมเคยบวชมาหลวงพ่อบอกไว้นะอย่าไปสาบานนะ รู้ไหมสมชาติอย่าไปสาบานกับแมวนะ ผิดสัจจะตายฟรีนะอ่ะเชิญคุณคนไวเล่าครับผม
ตอนนั้นเป็นช่วงประถม ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะโอเค เท่าไหร่คือ
อืม
ทาง ครอบครัวเขาพ่อแม่เขาก็มีปัญหาเรื่องแบบ ดื่มเหล้า
ครับ
เป็นครอบครัวที่ไม่เป็นครอบครัว ทีนี้ เขาก็เลยพ่อแม่เขาก็เลยดูแลลูก ลูกชาย
อือฮึ
เขาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพื่อนเพื่อนสมัยเรียน คนนั้นเด็กผู้ชายคนนั้นก็คือชื่อเปียกค่ะ
อือฮึ
ชื่อเปียกเปียกจะเป็นเด็กที่แบบว่า พ่อแม่ ก็มีปัญหาเรื่องติดสุรา แล้วก็เปียกเป็นเด็กที่ชอบลักเล็กขโมยน้อย แล้วก็ มี ฐานะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย มาโรงเรียนมั่งไม่มาโรงเรียนมั่งแต่ว่าจะมีแบบ คดีความตั้งแต่เด็กก็คือแบบ ชอบลักเล็กขโมยน้อยมีปัญหา
อืม
กับเพื่อน ทะเลาะเบาะแว้งอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกับเพื่อนที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับ
ปัญหาก็มีอย่างนี้มาเรื่อยๆจนถึง หนักสุดเหมือนเขาก็ได้เข้าสถานพินิจ
อือฮึ
พอเข้าสถานพินิจออกมา พ่อแม่ก็เลยเอาไปฝากไว้กับหลวงตาที่วัดแถวบ้าน
อืม
ทีนี้ หลวงตาก็ด้วยความที่อยากจะให้เป็นแบบกลับตัวกลับใจเป็น เด็กดี ก็เลยอยากให้ เขาเปียกอะสัญญาสาบาน ต่อหน้าพระ ว่าจะไม่ลักเล็กขโมยน้อยอีกอย่างเงี้ยถ้าลักเล็กขโมยน้อยก็ขอแบบให้มีอันเป็นไป3 วัน 7 วันอะไรอย่างนี้ พอจากวันนั้น ที่สาบานกับหลวงตาไปวันถัดไป เปียกก็ไม่เลิกนิสัยเดิมก็คือไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของลุง
อืม
ขับไปเล่นกับเพื่อน ก็ซ้อนสามมา
อืม
เพื่อนเป็นคนขับเปียกนั่งตรง ข้างหน้าที่มันเป็นตรงคอรถอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนนั่งท้าย คนหนึ่ง
อืม
แล้วขับมาด้วยอีท่าไหนไม่รู้ก็คือรถไปชนกับหลักกิโล
ครับ
คือเปียกนะเสียชีวิตคนเดียวแต่อีกสองคนนั้นคือไม่เป็นอะไร
โอ้
ค่ะเรื่องมันก็ประมาณนี้
สรุปก็คือ เปียกได้ผิดคำสาบานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้อายุสั้นใช่ไหม
ใช่เขาก็ตาย คาที่กับไออุบัติเหตุ
อื
รถมอไซค์ชนกับ
ม
หลักกิโลตอนนั้นเลย
ครับที่ผมถามเพราะว่าเมื่อกี้ผมกำลังอัพกล้องแล้วก็ดูคนที่เข้ามาใหม่อยู่ อ่ะ แล้วเรื่องนี้ น้องคนไวคิดว่า เชื่อไหมว่าการผิดคำสาบานเนี่ย จะทำให้ ตายไม่ดีตายเร็วเชื่อไหม
ไป ก็เชื่อนะคะเพราะว่าไปให้คำสัญญาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พูดว่าภายใน3 วัน 7 วันก็วันถัดไปเขาก็ยังทำนิสัยเดิม
อืม
เขาก็ตายแต่เพื่อนเขาก็คือมันน่าแปลกที่ว่า ไม่เป็นอะไรเจ็บเล็กๆน้อยๆทั้งๆที่ว่ามันก็ชนแรงแต่ว่าเขาก็คือเขาตายคนเดียว
ครับ อ่ะก็เรื่องแรกจบไปแล้วเป็นเรื่องของการผิดคำสาบานนะครับผม ถ้า จริงๆแล้วในพระพุทธศาสนาเนี่ย จะมีเรื่องของสัจจะบารมี สมัยผมบวชเรียนหลวงพ่อจะบอกว่า คนไหนนะถ้าเกิดถือสัจจะเป็นใหญ่ พูดคำไหน ทำคำนั้น ถ้าไม่ทำไม่ได้ก็จะไม่พูดจะไม่รับปากจะไม่บอกกล่าว นะครับ ถ้าเป็นคนที่ คิดอย่างไรทำอย่างนั้น พูดอย่างไรทำอย่างนั้น แล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีๆนะ มีสัจจะบารมี คำพูด ในชาตินี้เป็นต้นไปและก็ชาติต่อๆไปไม่ว่าจะพูดอะไรเนี่ย คำพูดจะมีน้ำหนัก พูดไปคนจะเชื่อนะครับผม แล้วก็เหมือนปากพระร่วงวาจาจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือถ้าเกิดเป็นคนตอแหลปิ้นป้อน ไม่มีสัจจะ พูดแล้วก็ไม่ทำตามนั้น คำพูด ไม่น่าเชื่อถือไม่มีน้ำหนัก ตั้งแต่ชาตินี้ไปผลกรรมถ้าใครมีพฤติกรรมแบบนี้ ต่อเพื่อนฝูงต่อใครต่อใครแม้บางครั้งพ่อแม่พี่น้องอะไรต่ออะไรเนี่ย เขาจะหมดความเชื่อถือนะครับผม มันเป็นผลกรรมนะครับ สัจจะบารมี จะเป็นบารมี10 ทัศที่ พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญมานะ ก็อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ว่า พยายาม ถือศีลอยู่ในข้อ4ด้วยนะคำพูดอะไรเงี้ยนะแต่สัจจะก็คือรับปากใครแล้วก็ไม่โกหก ทำตามนั้นนะครับผมแล้วจะชีวิตจะดีจะเจริญรุ่งเรืองนะ ส่วนใครที่ สาบานถ้าทำไม่จริงขอให้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ตายมาเยอะแล้วนะตามปากทุกที่เขาพูดนั่นแหละนะ ก็ตั้งแต่เด็กยันโตผมก็ได้ยินมาอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะ เห็นกันอยู่หลัดๆไปซะแล้ว ไม่น่าเลยกุยชาติ ไม่น่าเลยโดนแมวบ้ากัดตาย อ่ะ สวัสดีครับคุณพจน์ครับวันนี้มีเรื่องจะเล่าไหมครับผม